มีใครบางคนฝากข้อความเหล่านี้มาบอกคุณนะคะสำหรับใครก็ตามที่อาจจะห่างหายกับคนรักไม่ได้พูดคุยไม่ค่อยได้ติดต่อกันค่ะ หรืออยากจะรู้ว่าเขาคนนั้นรู้สึกนึกคิดกับคุณอย่างไร วันนี้เราให้ไพ่มาล้วงใจเขาคนนั้นกันนะคะ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณค่ะ เขาคนนี้รู้สึกรักคุณนะคะ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขา คุณอย่าเพิ่งน้อยใจหรือคิดไปเองว่าเขาอาจจะไม่ได้รักคุณ คนคนนี้รู้สึกดีและคุณเป็นความรักสำหรับเขานั่นเองค่ะ ต่อมาเลยนะคะ เขาคนนี้เนี่ยนะคะ คิดว่าคุณเป็นคนที่เขาสามารถที่จะเปิดใจพูดคุยด้วยได้นะคะ คุณเป็นทั้งที่ปรึกษาเป็นเพื่อนที่รู้ใจ และคุณคือคนที่เขาอยากจะใช้เวลาอยู่ร่วมกันค่ะ ต่อมาเลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยนะคะ น่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะเด็กกว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะโตกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักที่ต่างวัยหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่เขาคนนี้เริ่มที่จะมอบใจของเขา มาให้คุณดูแลแล้วนะ คนคนนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างมาให้คุณด้วยนะคะ เตรียมตัวรอเซอร์ไพรส์นะ เขามีการมองไปถึงอนาคตค่ะ อนาคตที่อยากจะมีคุณ อนาคตที่อยากจะใช้เวลาร่วมกันกับคุณ พูดง่ายๆเลยนะคะ ว่าเขาคนนี้วางแผนมาแล้วว่า ต่อไปเขาจะต้องการให้คุณมาอยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาอย่างแน่นอนค่ะ คนคนนี้นะคะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญนะ ใครที่สงสัยว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันออกมาจากใจหรือเปล่า เขามองว่าคุณเป็นตัวจริงหรือว่าเป็นของเล่นนะคะ เขาคนนี้คิดจริงจังกับคุณนะคะ และเขาให้ความสำคัญกับคุณมากๆด้วย คนที่ไม่มี status ไม่มีสถานะ คุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันค่ะ เขาจะให้สถานะกับคุณอย่างแน่นอนนะ และสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่รอการบอกรัก รอการกลับมาของใครบางคน คนคนนั้นที่คุณคิดถึงจะมีการติดต่อกลับมาหาคุณ มีการบอกอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจค่ะ เขามีเรื่องในใจที่อยากจะบอกคุณนะคะ และใบสุดท้ายค่ะ The Star นะ เตรียมตัวรอรับข่าวดีจากเขาได้เลยนะคะ เขาคนนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างมาให้คุณ หรืออาจจะให้การบอกรัก การบอกสถานะ หรือเขาคนนี้นะคะ จะมีการติดต่อมาบอกรักบอกคิดถึงคุณแน่นอนค่ะ และนี่คือข้อความจากคนนั้นที่คุณคิดถึงนั่นเองนะคะ ลากันไปด้วยวิวสวยๆแบบนี้นะ ท่านใดอยากจะจองคิวดูดวงส่วนตัว สามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะคะ และขอให้คำทำนายดีๆแบบนี้ รวมไปถึงบรรยากาศดีๆแบบนี้นะสำหรับใครที่อยากพาแฟนมาเที่ยวพาแฟนมาเดท จงเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ